คุณผู้ชมครับกลับมาตั้งวงคุยกันต่อนะครับอยู่ที่เกาะเกร็ดตรงนี้นะครับเกือบด้านด้านหลังของผมนะฮะเกาะเกร็ดแล้วก็อยู่กับสุภาพสตรีสี่ท่านวันนี้เป็นดาวล้อมเดือนเลยนะ <laughs> นะครับคุณบุษกรครับในฐานะสายตาของสะใภ้ที่เข้ามาของเกาะเกร็ดก็คงจะเข้ามาในยุคที่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะ เอ่อ มาอยู่เกาะเกร็ดนะคะ ตอนนั้นก็เป็นข้าราชการ แล้วก็ปลดเกษียณ
อ๋อครับ
Early Retire ค่ะ ก็มาอยู่ที่นี่ เพราะว่าแฟนเขาก็ปลดเกษียณด้วย
ครับ
เขาเกิดที่นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นมา ตอน ตอนมาอยู่แรก ๆ อะนะคะ มันก็ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะกว่าที่เคยมาเที่ยว แต่ก่อนนี้มันจะ อืม เหมือนกับที่น้าปรุงเล่าแต่ว่าพอช่วงหลังนี่อะไร
ครับ
ๆ มันก็ เอ่อ สะดวกสบายขึ้นเยอะ แล้วพอเรามาอยู่ที่นี่เราก็อยากที่จะให้ เอ่อ ชาวบ้านนะคะ ได้กลมเกลียวกัน คนที่อยู่ภายในครอบครัว อะไรที่เราเห็นว่าอยู่แต่ในบ้านออกไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะการคมนาคมไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มีกิจกรรม ก็เลยมาช่วยทางด้านนี้อะค่ะ
อืม
เริ่มต้นก็คือ เอ่อ ตอนแรกอะนะคะพูดถึงน้าปรุงก่อน
ครับ
คือน้าปรุงเนี่ยเป็น เอ่อ ประธานผู้สูงอายุมาก่อนนะคะ
อ๋อครับ
คนแรกของเกาะเกร็ด แล้วก็พอต่อจากน้าปรุงก็มาช่วยน้าปรุงทำ ก็มาเป็นประธานคนต่อไปอะค่ะ
อืมแสดงว่ามาในยุคของการเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงของเกาะเกร็ดแล้ว
เปลี่ยนแปลง
มากค่ะ มาก
มีเริ่มมีการท่องเที่ยวเข้ามาใ
ใช่
ใช่
ช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นยังไงครับไอ้การท่องเที่ยวที่เข้ามาของเกาะเกร็ดตรงนี้ถามคุณกัลยารัตน์ก่อน
ค่ะ อ่าถามถึงณปัจจุบันกับเมื่ออ่าเทียบกันเปรียบเทียบกันเมื่อสิบปีที่ผ่านมานะคะเริ่มสิบปีก่อนหน้านั้นก็มีมาก่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าที่บูมหนักๆรู้จักเกาะเกร็ดกันทั่วเนี่ยก็น่าจะเมื่อประมาณปีสี่ สี่สิบที่มี Amazing นะคะ Amazing เกาะเกร็ด
Amazing Thailand แล้วก็มี
ใช่ค่ะ Amazing Thailand ที่ตอนรัฐบาลสนับสนุนมากเกาะเกร็ดเราก็เริ่มเริ่มตื่นตัวมากก็ช่วงนั้นนะคะตอนนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีร้านค้านี่ก็ยังเป็นลักษณะของ
ครับ
แบกะดินยังยังยังแบกะดินยังมีอะไรขายกันตามหน้าวัดอยู่นะคะแต่ที่หลักๆก็คือเครื่องปั้นดินเผาเรายังดำเนินกิจกรรมตามปกติตามวิถีชีวิตทั่วไปอยู่แต่หลังจากนั้นมาเนี่ย
แบกะดิน ค่ะ
ห้าปีหกปีเริ่มไล่หลังมาเนี่ยมันที่ติดตลาดแล้วก็เป็นที่รู้จักเนื่องจากว่าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามา
ครับ
ค่อนข้างจะสูงนะคะในด้านของการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวก็ทำให้คนรู้จักเกาะเกร็ดเราเยอะขึ้นหลังจากที่มีคนรู้จักเกาะเกร็ดพร้อมกับภูมิประเทศเราซึ่งแปลกเพราะมันเป็นเกาะเดียวที่ที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาพอคนเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยปัญหาก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ เริ่มต้นจากผลดีก่อนดีกว่าผลดีเนี่ยคือ
ครับ
เราที่อยู่ใช้ชีวิตตามวิถีชีวิตของเราเนี่ยจากเดิมที่เป็นข้าราชการรับจ้างนะคะข้างนอกนอกจากว่าการทำเครื่องปั้นดินเผาการทำเกษตรแล้วเนี่ยก็จะมีรายได้เสริมขึ้นมาจากการค้าขาย ชาวบ้านที่เคยเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มเริ่มมีการค้าเกิดขึ้นพอเริ่มมีการค้าเกิดขึ้นก็ ก็กลายเป็นเหมือนกับแหล่งแหล่งค้าขายที่ใหญ่ขึ้นนอกจากแหล่งเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็จะเริ่มมีของที่ระลึกของอะไรเกิดขึ้นนะ
ครับ เพราะนั่นก็หมายถึงรายได้ที่เข้ามา
ใช่ก็จะมีรายได้เกิดขึ้นเข้ามานักท่องเที่ยวก็เริ่มติดตลาดขึ้นพอติดตลาดขึ้น
ครับเหมือนอย่างนี้ก็แม้ว่าวันไหนก็จะเรือก็จะ
ใช่ ใช่เรือก็จะวิ่งอยู่ตลอดเวลาวิ่งไปกลับไปกลับตลอดเวลานอกจากวิถีชีวิตเราที่ต้องข้ามฝั่งเพื่อไปทำงานไปเรียนหนังสือแล้วก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวไปมาไปมาเพราะนั้นเรือก็จะวิ่งไปตลอดเวลา
แล่นข้ามไปตลอดเลย เมื่อสักครู่บอกว่านอกจากผลบวกแล้วปัญหาก็มี
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ปัญหาตอนนี้ที่เห็นมากๆคือการรองรับ นะคะเกาะเกร็ดเราถึงแม้ว่าจะเป็นแค่หนึ่งตำเป็นหนึ่งตำบลดูเหมือนใหญ่นะคะแต่ว่าแหล่งแหล่งที่คนมาแออัดมันจะมีอยู่แค่ประมาณ สองถึงสาม หมู่บ้านแค่นั้นเองอันนี้เป็นปัญหาที่เราอยากให้ให้เกิดการกระจายของการท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะคะนอกจากคนที่มาแออัดกันอยู่เฉพาะหมู่บ้าน สองถึงสาม หมู่บ้านแล้วเราก็อยากกระจายให้ไปทั่วถึง แล้วหลังจากนั้นก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวเยอะปัญหาเรื่องขยะเรื่องอะไรก็ตามเกิดขึ้นมานะคะอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นกับทุกแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อืม
วิถีชีวิตการดำเนินชีวิตก็มีผลกระทบบ้างแต่ว่าจริงๆเรามีการปรับตัวนะคะ
ปรับตัวได้เยอะค่ะ
คือคือวิถีชีวิตชาวบ้านเราเราปรับตัวกันได้ถามว่าเป็นปัญหาเป็นประเด็นเยอะกับการดำเนินชีวิตของเราไหม พี่บุษกรว่าไงคะ น่าจะน้อยไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ถ้า ถ้าจะถามว่าปัญหานะคะ ปัญหาโดยทั่ว ทั่วไปส่วนรวมมันก็มี แต่ว่าถ้าการปรับตัวในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เพราะว่า เอ่อ เราจะให้ความรู้ในหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
นะคะ เหมือนประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย ก็คือ ผู้ที่อยู่มา ดั้งเดิม และไม่ใช่เฉพาะ เอ่อ สองสาม หมู่บ้านที่เราเอ่ยถึงนะคะหมายถึง่ว่าทั้งหมดทั้งเกาะเกร็ด
ใช ทั้งเกาะเกร็ด
ทุกหมู่บ้าน เจ็ด หมู่บ้านเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่า เอ่อ ในแต่ละหมู่บ้านเนี่ย ในแต่ละชุมชนเนี่ย ความเป็นอยู่ต่างกัน
ครับ
ความรู้ต่างกัน ใช่ไหมคะ คว เอ่อ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่า เออ แออัดจากนักท่องเที่ยว
นะ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะกระจายไปหาด้านหลังเกาะบ้าง เพราะว่าด้านหลังเกาะเนี่ยน้อยมากนะคะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะไป
อืม
จริง ๆ แล้วเกาะเกร็ดเนี่ย ห้า กิโลกว่า
ครับ
ใช่
รอบเกาะใช่ไหมคะ
ใช่
คนจะเดินอยู่เฉพาะหมู่ หนึ่ง หมู่ สอง เอ๊ย หมู่ หนึ่งหมู่สองหมู่
หมู่หนึ่งหมู่หก หมู่หกหมู่เจ็ดนะคะ
หกหมู่ เจ็ด ใช่ไหมคะ หมู่ สี่ หมู่ ห้า แทบจะไม่มีคนไปเลย น้อยมาก
อืม
เราก็เลยต้องหาทางที่จะสร้างอาชีพอะค่ะ
ครับ
ให้กับแต่ละกลุ่ม เพื่อนักท่องเที่ยวจะได้ไปให้รอบเกาะ
อืมจะได้ไม่ต้องมาแออัด
ตรงนั้นน่ะค่ะ
แออัด
แออัด
กันอยู่
กันเฉพาะ
อยู่ที่
ตรงนึง
ที่
เดียว
ขยงขยะอะไรก็อยู่ตรงนั้น
ใช
ใช
เสียง
่
่
เสริงมลภาวะ
ค่ะ
โอ้
กัน
มลภาวะมลภาวะมลพิษ
มากค่ะ
นะตรงจุดนี้ส่วนตัวของนักท่องเที่ยวเองคนภายนอกที่เข้ามาตรงนี้แล้วก็พาปัญหาต่างๆเข้ามานี่ก็ต้อง
ใช่
พึงสังวรไว้ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าแหล่งชุมชนหรือว่า ทุกๆที่ที่เริ่มมีการพัฒนาในด้านของการท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องปูพื้นในด้านนี้เอาไว้ว่าเออเราคือปัญหาการรองรับ
ครับ
นะคะกับการนักท่องเที่ยวที่เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะรองรับอะไรไว้บ้างทั้งปัญหาขยะปัญหาสิ่งแวดล้อม
คือเรากลัวเหมือนกันค่ะ
นะคะ
น้ำเสียบ้างอะไรบ้าง
นั้นเรากลัว
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วแต่ก่อนเนี่ยเราจะไม่มีในเรื่องนี้มากมายนัก
ครับ พี่สุมาลีล่ะครับ มองความเปลี่ยนแปลงจากตอนเราเด็กๆเนี่ยโอ้โหทำเกษตรสงบแต่ว่าพอการท่องเที่ยวมามามีปัญหาอย่างนี้เห็นสะท้อนเหมือนกันไหมฮะ
ก็ เออ จริง ๆ แล้วน้าสุไม่รู้สึกว่าจะเป็นปัญหานะคะ ก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมก็ยังเหมือนเดิมอยู่อะค่ะ ทุกคน คนเก่าคนแก่ก็อยู่กันเหมือนเดิม ก็เป็นปกติดี ดีใจด้วยซ้ำค่ะที่คนได้มาเที่ยวบ้านเราเยอะ ๆ ค่ะ เราจะได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีกันนะคะ สิ่งที่น้าสุห่วงอนาคตของเกาะเกร็ดที่ อืม เพื่อน เพื่อนบ้านเราอะพูดถึงกันนัก ก็คือเรื่องน้ำท่วม แต่ตอนหน้าน้ำท่วมนี่ก็สนุกนะ ทุกคนเนี่ยแบ่งปันกันค่ะ ใครมีทรายมีของใช้ก็แบ่งปันที่จะกั้นน้ำกัน ก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเกาะเกร็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าน้ำท่วม หรือเป็น เอ่อ ช่วงที่เทศกาลอะไรต่างๆ เกาะเกร็ดน่ารักทุก ทุก ทุกเทศกาลค่ะ นะคะ ถ้าเล่าวันนี้ก็คงจะไม่จบอะ เพราะเยอะมากเลย เพราะประสบการณ์จริงจาก ประสบการณ์จริงจากเด็กนะคะ และปัจจุบัน เกาะเกร็ดเนี่ยบ่นนักบ่นหนาว่าเกาะเกร็ดจะจมน้ำบ้าง เกาะเกร็ดจะพัดไปบ้าง จริงๆไม่จริงอะค่ะ น้าสุอยู่มาตั้งแต่เด็กไม่พัด ไม่เป็นไรปกติ แต่อนาคตได้ข่าวมาว่าเนี่ย เอ่อ ลมฟ้าอากาศเราเริ่มจะไม่ค่อยดีเนี่ย เอ่อ ปีนี้ก็แห้งแล้งนะคะ ถ้าแห้งแล้งเนี่ยฝนไม่ตก หรือคนตัดต้นไม้เยอะเนี่ยฝนไม่ตก น้ำทะเลจะหนุน พอน้ำทะเลหนุนแล้วเนี่ย น้ำเค็มเนี่ยอาจจะเซาะกร่อนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอฝากพวกเราชาวเกาะเกร็ดด้วยต้องร่วม ร่วมใจกันนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้รัฐบาลหรือเขาพยายามจะวางแผนทำเขื่อนกั้นน้ำรอบเกาะภายใน จริงอยู่อ่ะ ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ แต่บางคนก็บอกว่าไม่ให้ทำจากริมเกาะ ริมเกาะไปหนึ่งเมตร อยากจะให้ทำ เอ่อ ข้างนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยต้องรวมตัวประชาคมกัน
ครับ
ว่าเราต้องวางแผนอนาคต ก็ขอฝากรัฐบาลถ้าดูอยู่ตอนนี้นะคะ สงสารเกาะเกร็ดเถอะค่ะ ถ้าน้ำมาทีเนี่ยเรา เราเหนื่อยมากค่ะ แต่สิ่งที่เราไม่เหนื่อยนะคุณอาร์ต ประชาชนที่มาหาเรา
อืม
เราภูมิใจมากเลย เราประทับใจมากเลย เราสู้ตายนะคะคุณอาร์ตคะ
ครับ ครับ ครับคุณยายปรุงนะครับ ฟังคุณยายสะท้อนในช่วงแรกแล้วอดีตกับปัจจุบันนี่มันต่างกันเหลือเกินวิถีชีวิตในอดีตที่มีการเอ่อนั่งเรือแล้วก็เอาข้าวเอาของนะจากชุมชนมอญแต่ละชุมชนมอญมา
ใช่ ค่ะ
แลกเปลี่ยนมาอ่าค้าขายกันและกันตรงนั้นนี่ก็เลือนหายไปใช่ไหมฮะกลายเป็น
มันมีใหม่ ๆ เข้ามา
ในใหม่ๆเข้ามากลายเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเราโหยหาถึงความรู้สึกในอดีตไหมครับวิถีชีวิตที่สงบ
แม้ นึกถึงเก่า ๆ แต่ละอะไร ๆ มันก็กำลังจะหมดไป แม้แต่องค์ใหญ่ ๆ นั่นก็หมดไปแล้ว มีแต่เล็ก ๆ โชว์ <chuckles> เพราะว่าเห็นใจพวกท่องเที่ยวเรื่องอะไรเขาจะแบกไปไหวเหรอไอ้ใหญ่
ค่ะเขาเอาไปไม่ไหว
ๆนะ ก็ต้องเอาเล็ก ๆ ไว้
ก็เลยต้องปรับ
เขาเหลือแต่เล็กๆจำลอง
<laughs> ใช่
ครับ
เล็ก ๆจำลองไป
ย่อลง
ย่อลงไป เขาจะได้แบกไหว
ย่อลงไปแทน
ครับ
โอ่งเดี๋ยว
สมัยก่อน
อย่าง
นี้ไม่ค่อย
บรรทุกเรือ
น้อย
ใช้
ก็ได้แต่ใหญ่ๆ
ครับ
นี่แต่ละคนเล็ก ๆ เล็ก
โอ่งน้อยเราได้โอ่ง
อืม
ๆก็ขอบคุณเขานะ
น้อยกลับไปแทน
ที่บ้านก็มีเตาโอ่งค่ะ
เออ ต้องปรับไป
อืม
มีเตาโอ่ง แล้วปัจจุบันนี้ก็น้ำประปา อือ อ่า อะไรอะ ฝักบัว ไม่ต้องใช้โอ่งแล้วก็ได้
ไม่ใช้โอ่ง
อืมก็
<chuckles> โอ่ง
วิถี
เปลี่ยนไป
ก็เลย
ชีวิตที่เปลี่ยนไป
ครับ
หมดไป
อย่างคุณยายใจหายไหมครับ
เปลี่ยนไป
เพราะผ่านมาหลายยุค
อืม
<chuckles>
ใช่ มองแล้วกันนะ ก็คิดเสียดาย แต่ว่าอะไรๆมันเลยก็เลยไป
เสียดายนะคะ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ก็ดีใจ เพราะว่าเกาะเราเป็นเกาะท่องเที่ยว
ครับ
เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ครับ
แล้วก็เขามาเขาก็บอกคนเกาะใจดี ยิ้ม เชิญชวนเขาชมเรื่อย
เขาบอกว่าพอนักท่องเที่ยวเข้ามามาก แล้วก็ทำให้คนภายนอกเองก็เข้ามาใช้ประโยชน์จากเกาะเกร็ดด้วยเหมือนกัน คนที่ค้าขายอยู่อะไรก็
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ ชาวเกาะ
ไม่ใช่
ใช
เกร็ดที่อยู่
ค่ะ ใช่ก็ก็
่
เขาก็รับมาเป็น
มีส่วนนะคะตรงนี้ เนื่องจากว่า เอ่อ คนพื้นที่เราเองเนี่ยเป็นข้าราชการรับงาน
ครับ
รับ รับลูกจ้าง ใช่ไหมคะ คราวนี้พอถึงวันเสาร์อาทิตย์บางทีก็เหนื่อยก็ไม่ได้ทำเองนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปคืออย่างเช่นเครื่องปั้นดินเผาที่เคยทำกันทุกครอบครัวก็ลดน้อยลง แทบจะเหลือน้อยลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็พื้นที่สถานที่ก็เปลี่ยนเป็นให้เช่าขายของกันแทน ก็กลับกลายเป็นว่ามีคนนอกเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทั้งผู้นำชุมชนทั้งผู้นำนะคะ ควรจะต้องเข้ามาดูแลนิดนึงนะคะ เราก็คง คงต้องดูแลเรื่องนี้นั่นแหละ คืออาจจะต้อง control เขาให้ได้ว่าเออ
ครับ
ถ้าคุณจะคิดมาใช้ชีวิตร่วมกับชาวเกาะเกร็ดแล้ว คุณก็คงต้องดำเนินวิถีชีวิตให้เป็นไปตามระบบระเบียบของเรานะคะ เราก็พยายามขอร้องอย่างภาคของส่วนรัฐอย่างเช่นอบต.พวกอะไรเนี่ยก็พยายามเริ่มเริ่มจะเข้ามาคอย control ว่า เออ ถ้าคุณอยู่อย่างนี้คุณก็น่าจะทำตัวหรือปฏิบัติตัวตามเหมือนให้กลมกลืนกับเป็นชาวเกาะ ข้อมูลต่างๆก็ควรต้องเรียนรู้ด้วย
มันข้ามแม่น้ำมาปุ๊บเป็นชุมชนเมือง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ พอข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้น
เป็นชุมชนชนบทอ่า
ชนบท
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งมันมัน มันแตกต่างกันมากเลยค่ะ ชนบทกลางกรุงไงคะ
ชนบทกลางกรุงใช่ค่ะ
แล้วคิดว่ามันคงจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยที่สิ่งแวดล้อมรอบๆเนี่ยโหเจริญรุ่งเรืองมาก มีคอนโดมีอะไรต่ออะไร
พอข้ามมันนี่ก็เห็นแปลกอะมีคอนโดคอนโดอะไรนะแต่ข้ามมันนั้นไม่เจ็บไม่มีคอนโด
แต่ตรงกลาง
แต่ของเราก็ยังภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งว่าในฝั่งเกาะเกร็ดเราเนี่ยรถเนี่ยเข้าไม่ถึง
ชนบท เออเขาไม่
ครับ
นะคะ
เจอ
อ้อ
ตรง ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าเราก็ยังห่างไกลกับชุมชนเมืองได้ที่รถยนต์ไม่ต้องเข้ามา
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีบ้างก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
พวกมอเตอร์ไซค์ตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นปัญหาบ้างนิดหน่อยที่ดูเหมือนคล้ายๆเมืองเกินไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังดีที่ไม่มีรถ รถเก๋งรถอะไรอื่นๆเข้ามา
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวิถีชีวิตที่เรายังพอดำเนินชีวิตของเราอยู่ได้
อืม ไม่กังวลเหรอครับว่าพอความเจริญ ความท่องเที่ยวเนี่ยเจริญอย่างงี้ แล้วคนก็หลั่งไหลเข้ามามากมายเนี่ย อีกหน่อย
เราไม่กลัวค่ะ
ก็จะมีคอนโดเนี่ย
โอ๊ยเราไม่
อ๋อ
ไม่มีเขา
กลัว
เกาะเกร็ด
ไม่ยอม
ค่ะเรื่องนี้ไม่กลัว
ไม่ยอมใช่ไหม
อ่า
เลย
ยายไม่ยอมนะ
อันอันนี้อันนี้ อันนี้แจ้งไว้แล้วว่าเกาะเกร็ดเนี่ยเราถูก
ไม่ยอม
เป็น
บันทึกไว้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว เพราะฉะนั้นการก่อสร้างเนี่ยอย่างบ้านเนี่ยจะต้องไม่เกินสอง
อืม ครับ
ไม่ ไม่ถึงสามชั้น ได้แค่สองชั้น หรือสองชั้นครึ่งเท่านั้น
อืม
เป็นเขตอนุรักษ์ไงคะ
ค่ะเป็นเขตอนุรักษ์แล้ว เพราะฉะนั้นตรง
อืม
ซึ่ง
นี้เราสบายใจแล้ว
คิดว่า
อืม
ค่ะ
ต้นไม้เรายังมีอยู่เยอะมาก
ค่ะ
อืม ครับ แล้วคิดว่ากระแสความเจริญที่มันเข้ามาโอบล้อมเกาะเกร็ดอยู่ในทุกด้านเลยตอนนี้เนี่ย มันมีผลกระทบกับคนในชุมชนไหมครับ?
มัน มันเป็นความแตกต่างที่แปลกของเกาะเกร็ดนะคะ ที่แปลกเอามาก ๆ ตรงที่ว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย
เราอยู่เป็นชนบท
เขายังใช้วิถีชีวิตของเขาอยู่ยังถอด
ยังถอดเสื้อนั่งนะฮะ
อา
เสื้อนั่งเรือขับเรือ
อันนี้อันนี้อันนี้ทำอะไรฮะ
ก็อาจจะรับจ้างทั่วไปค่ะอาจจะเป็นชาวบ้านเนี่ยค่ะไปรับของไปรับลูกไปรับไปซื้อของยังมียังมีการดำเนินชีวิตอยู่บ้างอาจจะมีบางคนที่ก็ไม่ไม่แคร์ใช่ไหมคะเขาก็ยัง
ชาวบ้านน่ะค่ะ ไปธุระอะไรอย่างงี้ อือฮึ
อืม
ใช้ชีวิตของเขาอยู่คือยังดำเนินวิถีชีวิตเหมือนเดิมแต่บางคนก็อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างนิดหน่อยที่นักท่องเที่ยวมาเยอะจะถอดเสื้อเดินก็เขินๆก็อาจจะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแต่ก็ลองถามถามดูแล้วก็คือเป็นสภาพที่ยอมรับได้
สิ่งที่น้าสุห่วง เอ่อ มากที่สุดความเปลี่ยนแปลงที่นักท่องเที่ยวจะข้ามออกไปข้างใน บางคนมาหาผลประโยชน์ว่าจะทำนั่นทำนี่ทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมาก ๆ มีค่ะ มาหาน้าสุเยอะค่ะ บางทีบอกเอาเงินมาให้คุณทำดีกว่าเดิมได้ไหม คุณจะทำอย่างเงี้ยไปวันๆได้ไหม ทำแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย บอกฉันยินดีที่ไปพอเพียงแบบเนี้ย เพราะฉันไม่ต้องมีทุกข์ และอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณเอาเงินมาให้ฉันหลายๆสิบล้านทำเนี่ย ให้ดีกว่านี้ถามหน่อยว่าการลงทุนแล้วเนี่ย คนที่มาลงทุนเขาก็ต้องอยากได้
ต้องรับผลประโยชน์
ได้คืนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะต้องเกิดขึ้น
อืม
งานที่เราจะเปลี่ยนแปลง เอ่อ มากไหมต้องอยู่ที่กับชุมชนด้วย ต้องช่วยกัน
เข้มแข็งต้องให้ต้องให้คนในชุมชนเราเข้มแข็ง
รณรงค์แล้วช่วยกันสอดส่องว่า อย่าให้มีอบายมุขเพิ่มขึ้น อย่าให้มีเธคมีบาร์
อืม
มีเรื่องของ อยากจะให้เกาะเป็นเกาะสวรรค์จริงๆ
สะดวกซื้อจนเกินไป
โดยรักธรรมชาติแบบธรรมชาติ
เดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาในการตั้งวงคุยกันช่วงสุดท้ายมาดูขมวดปมว่าอนาคตของเกาะเกร็ดแล้วก็ความฝันของแต่ละท่านที่ต้องการจะให้เป็นมันจะทำให้เป็นจริงได้ยังไงพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมา